ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะอีกหนึ่งความกังวลนะคะนอกจากในเรื่องของการเดินทางขับรถขับราแล้วนะคะในเรื่องของการที่หลายๆคนจะต้องเดินทางกลับต่างจังหวัดเนี่ยนะคะก็ยังคงที่จะต้องเป็นห่วงบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโครงการนะคะฝากบ้านไว้กับตำรวจนะคะทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ได้มีการกำชับเกี่ยวกับในการสงกรานต์ในครั้งนี้นะคะคุณนิสาการว่าจะมีการตรวจเยี่ยมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเพื่อที่จะสร้างความอุ่นใจแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะตรวจเยี่ยมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจในพื้นที่สน.ท่าข้ามพร้อมกล่าวว่าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะคะเป็นการช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในทุกรูปแบบและทุกเทศกาลสำหรับประชาชนที่จำเป็นต้องเดินทางออกไปยังต่างจังหวัดนะคะให้เกิดความสบายใจในการเดินทางค่ะซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นมากว่าสิบปีแล้วโดยในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมามีประชาชนร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจกว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน หลังส่วนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะคะก็จะมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้และจัดทำแอปพลิเคชันสำหรับสมาร์ทโฟนเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการด้วยค่ะ